ยัง
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องอิ๋ง YouTube นะคะ เพิ่งจะรวมญาติกันนะคะ ยังไม่พร้อมกันเลยตั้งแต่ปีใหม่ วันนี้วันที่ 7นะคะ วันที่ 7ค่ะ เราเพิ่งจะรวมญาติกัน เราก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้มาจอยกันนะคะ เพิ่งวันนี้ค่ะ นัดกันมาจอยกันค่ะ ญาติญาติพี่น้องร่วมท้องกันนะคะ
เอาพ่อมาในทางนั้น
นี่กินอยู่อาหารของเราวันนี้ค่ะ เด็กๆมีไก่ KFC นะคะ มีขนมเค้ก ขนมเค้กอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะโปอร่อยไหมคะ
ป้าด้วยหันไปทั้งพ่อกับแม่เจ้า
เลย มีแต่ ญาติญาติหลานๆรวมญาติค่ะวันนี้ค่ะ นะ แปะซะนะคะ แปะซะปลาช่อน ทำเองน้ำเมี่ยงพันเมี่ยง โอ้ยป้าแต๋วมี
ภูมิภาคนะครับ เอาเห็นหน้าทุกคนเห็นหน้าทุกคน
เอานาทีไปไหมนาที ไปนาที
ถ้าเลือกทหารแล้วเดี๋ยวจัดไป
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โอเคครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวเดียวกันอ้าวยายเฉลิมละกินลานะครับเป็นยายของคุณลูกหลานขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ครับผมรับของขวัญจากลูกหลานนะครับ ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยเอาก็เสียงปรบมือนะครับ อันนี้ลูกหลานจัดให้นะครับ ไม่มีอะไรมากมายก็น้ำใจเล็กน้อยสำหรับด้วยความรักและผูกพันที่ดูแลกันมานะครับ เอาคนที่สอง ยายตุ๊นะครับมาหลินนะครับ อันนี้ก็เป็น ญาติคนแก่ถ่ายรูป ช่อง7ช่อง7ช่อง3เลยดูหน่อยช่อง7ช่อง3ก็เสียงปรบมือหน่อยโอเค ที่มาก็ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนนะครับ จับเอา อ้าวต่อมาก็ นางเพชรชลีขันทอง โอเค ช่อง11ช่อง11โอเคครับ ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนทุกท่านนะครับ วันนี้อาหารอุดมสมบูรณ์นะครับทุกอย่างเดี๋ยวขยับไปกินต่ออีกหลังนึงนะครับ
เบี้ยมันจับไปเฮาเลยนะ
ยายอิง
เอา
ไปแม่
เอาทำไมรัดคิวล่ะทำไมไม่ย้ายก้อนล่ะ
มามันจับได้อันใดมันก็เอาเป็นซื้อไป
เอาเลยตาม
เดี๋ยวกัน
ไม่ได้เรียงตามลำดับเกิดไงเฟิร์นหยิบของใครได้ก็ของคนนั้น บอก เอายายก้อนอะยาย
อ้าวนางสมร นางสาวสมรขันทองนะครับโทษพูดผิดนะครับแกเป็นนางสาวอยู่สาวสวยด้วยนะครับสาวสวยด้วยผมเปลี่ยนสีแล้วทุกวันนี้ ยายจอยบอกยายจอย ตอนนี้พิธีกรก็เอาขอเสียงปรบมือหน่อยครับอันนี้เป็นเจ้าของ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรหลายอย่างนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ เรียงไม่ถูกเอาโอเคยาย มอน ภาษาฝรั่งผมพูดไม่เป็นนะครับผมเอาเสียงปรบ เอานวรัตน์
อมรรัตน์อมรรัตน์ขันทอง
ครับผม
อมรรัตน์ขันทอง
โอเคอันนี้ก็ยายบี้นะครับ เอาขอเสียงปรบมือหน่อย ได้กันทุกคนนะครับ คุณรัตนา มา รัตนารัชลามารับก่อน โปรไปไหนโปรนอนยังโปรเนี่ย อ้าว ขอเสียงปรบมือหน่อย จัดกันอุณาฝาข้างเลยนะครับมาจากชัยนาทนะครับ กลับมาท่าน ต่อไปเป็นเรียนเชิญท่านเลขานายกนะครับลำไพผลพันธ์นะครับท่านเลขาโอ้ชื่อเขาอยู่ เลขานายกอบตตำบลกุดสะนะครับผม ขอเชิญเสียงปรบมือท่านเลขานะครับโอเคครับผม เอา music โอเคครับผม คนชื่อนุ่มนะครับนุ่ม มาจากบันดุงนะครับบันดุงครับ ใครไม่มีชื่อไม่ต้องเสียใจนะครับปีหน้าเจอกันใหม่ ให้ลูกหลานบางทีอาจจะคัดมาไม่ครบเท่าไหร่นะครับผม ช่อง8ช่อง8โอเคครับผม ยังมีลูกหลานของเรานะครับ นายสหรัฐละจินลา โอเคครับ คนนี้จะเป็นไม่รู้จะเป็นไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือไฟฟ้าภูมิภาคนะครับเขาเรียกทหารก่อนปีนี้เจอกันครับ ผมต้องส่งให้ถึงดวงดาวทุกคน น่าจะอยู่ฝ่ายผลิตกับพี่พักกันแล้วกันโอเคครับผม ตอนนี้ ใครยังไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับ เอามีอีกคนนึงครับ สุพัฒน์ คุณสุพัฒน์เชิญรับครับคุณสุพัฒน์ครับ อันนี้เขาสับขาหลอกไว้รอสุดท้ายรอสุดท้าย รอสุดท้ายนะครับสับขาหลอกไว้รอสุดท้าย เอา ที่เหลือก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่เล็กๆน้อยๆสำหรับลูกหลานนะครับที่เดินทางไปทำงานที่ชัยนาท มอบให้คุณตาคุณยาย แล้วก็ญาติๆทุกๆท่านนะครับฉลองปีใหม่กันเอาถ่ายรูปหน่อย ลืมตาหน่อยนะลืมตาหน่อยโอเคครับขอเสียงปรบมือหน่อย เดี๋ยว สุดท้ายคืออาวุโสที่สุดของพวกเราคุณตานะครับทุกคนรักมากฝ่ายผลิตของเราบอกว่าขอเชิญตาผู้รัชดาอีกหนึ่งท่าน หลานชายจะมอบเป็นเงินสดครับผม จะมอบเป็นเงินสดครับ จากไฟฟ้าฝ่ายผลิตครับปิยนัทผลพิพัฒน์ครับผมมอบเป็นจ่ายเป็นเงินสดครับ ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปชัดๆหน่อยครับผม ถ่ายรูปชัดๆหน่อย สำหรับ นายปิยนัทผลพิพัฒน์นะครับ จ่ายเป็นเงินสดนะครับ 1,500 บาทขอเสียงปรบมือนะครับ
ปิยนัทมอบแล้วขอเงินสดหน่อย
เดี๋ยวนะครับ รับของขวัญไปแล้วอย่าเพิ่งไปนะครับขอเวลานิดนึงก่อนที่จะไปกิน Happy Birthday น้องนนนี่นะครับ น้องนนนี่มาหลิน ขอ เอาภูมิภาคตัวน้อยหน้าเว้ยขอเบิกเงินสดกันภูมิภาคตัวน้อยหน้าฝ่ายผลิตทำไมจ่ายคนเดียวได้ภูมิภาคขอจ่ายให้ตาผู้ราชดาอีกครับผมเชิญครับขอเสียงปรบมือหน่อย จากการไฟฟ้าภูมิภาคนะครับธีรพัฒน์ผลพิพัฒน์นะครับ มอบให้ตาผู้นะครับอีก 1,000 บาทขอเสียงปรบมือนะครับ เอาจ่ายกันหนักวันนี้ เอาทีนี้ขอ ไม่ฝ่ายผลิตก็ภูมิภาคนะครับ เอาเห็นหน้าทุกคนเห็นหน้าทุกคน
เอานาทีไปไหมนาที ไปนาที
ถ้าเลือกทหารแล้วเดี๋ยวจัดไป
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โอเคขอเสียงปรบ
มันจะเปียกด้วยล่ะ เออ
เย่แบบนั้นเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ยอยากว่าหรอก เออ ตั้งใจอยู่ตั้งใจอยู่เอาอย่างนี้ เราตั้งใจอยู่ กำลังตั้งใจอยู่ตั้งใจอยู่
ป้าดของขวัญวันเกิดจากพ่อ <laughs> ของขวัญวันเกิดจากพ่อ